สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะมาแล้วนะคะ คลิปประจำเดือนพฤษภาถึงมิถุนายน 2566 นะคะ แม่หมอก็จะดูดวงทำนายไพ่ยิปซีนะคะ ควบคู่กับการดูดวงดาวทางโหราศาสตร์ให้คุณด้วย โดยเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะสำหรับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่ให้คุณก่อนเลยนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาแม่หมออนุโลมให้ดูแบบ ราศีได้นะคะ ไปเปิดไพ่ทำนายดวงกันเลยจ้า ลัคนาธนูนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของการเงินการทองนิดนึงนะคะ อาจจะมีคนมาหยิบยืมนะคะ มาพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเงินนะในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ แต่จะมีโชคเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ มรดกที่ดินนะคะ มีโอกาสได้มรดกตกทอดนะคะ แต่ว่าให้ระวังสุขภาพของ คนในบ้านนะสำหรับคนลัคนาราศีธนู เพราะว่าช่วงนี้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพอริของคุณนะคะ ตอนนี้ดาวอาทิตย์ไปอยู่ราศีพฤษภแล้วนะคะ พฤษภนั้นเป็นภพอริของคุณนะคะ ระวังเรื่องอะไร ระวังสามีในดวงหญิงนะคะ ใครที่มีแฟนมีสามีที่เป็นคน ลัคนาธนูที่เป็นท่านหญิงให้ระวังสุขภาพของแฟน คนรักอาจเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ขึ้นไพ่เดอะเดทในตำแหน่งของคนรักคู่ครองนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะเจ็บไม่สบาย มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ เรื่องของ สุขภาพของคุณพ่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวในภพสุภะของคุณ เข้าสู่ภพอริ ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อนะคะ ระวังทะเลาะกับ หัวหน้างานในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ เรื่องของตัวเราเองในช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าจิตตกนะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเสถียรภาพเท่าไหร่นะคะ เป็นเพราะอะไรดูสถานการณ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ทุกคน มันมีไพ่เดอะมูนขึ้นมาด้วยนะ ให้ระวังสุขภาพของคุณแม่ด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ ระวังคุณแม่มีเรื่องให้คิดมากวิตกกังวลเจ็บป่วยไม่สบายได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในอนาคตอันใกล้ให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ข้อผิดพลาดต่างๆในเรื่องของสัญญานะคะ การลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนในช่วงนี้นะ มันจะมีเรื่องมีปัญหาเกิดขึ้นถึงขั้นทำให้ต้องแบบ ล้มเลิกสถานการณ์บางอย่างกลางคันเลยนะคะ ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรกันแล้ว หรือว่าทำไปแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทาง ปรากฏว่า เรื่องของปัญหาอุปสรรคมากลางคัน ทิ้งกลางคันอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ระวังนิดนึง ถ้าใครที่ ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่เป็นอยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้อาจจะมีเรื่องบาดหมางใจกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางคนบางท่านสำหรับคนลัคนาธนูช่วงนี้อาจจะอยากเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปไหมช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์นะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ยังอยู่ภพ อรินะคะ เรื่องของการเดินทางอะไรต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ อุปสรรคปัญหาติดขัดด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ แต่ว่าดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะ ซึ่งเป็นภพปุตตะภพของการเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้1เดือนนี้นะ ตั้งแต่ตอนนี้เลย วันนี้เลยที่แม่หมอทำนายไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนยังเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามีดาวอาทิตย์ตกภพอรินะคะ ระวังจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยสุขภาพไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะสำหรับคนธนูนะคะ และก็ในช่วงนี้นะสำหรับคนธนูสำหรับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวในภพปุตตะของคุณ แล้วก็เป็นดาวอีกเจ้าเรือนหนึ่งก็คือ ภพวินาศนะทุกคน ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพมรณะ ดังนั้นบรรดาดาวต่างๆนะคะ ที่ไปอาศัยอยู่เรือนของดาวอังคารเขาก็จะมีปัญหาไปด้วยนะคะ ดาวที่เข้าไปอยู่ในเรือนของดาวอังคารนั้นก็จะมีดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวปัตตนิคู่ครองคนรักแล้วก็ เป็นอีกเจ้าเรือนหนึ่งก็คือภพกรรมะการงานของคุณนะคะ แล้วก็มีดาวประจำตัวของคุณด้วยนะ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะคะ อาศัยอยู่ที่เรือนดาวอังคารภพปุตตะนะคะ แล้วก็มีดาวพันธุด้วยนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวพันธุบ้านเรือนที่อยู่อาศัยคุณแม่นะคะ รถราของคุณนะคะที่ดินของคุณด้วยนะคะ รวมทั้ง เป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เรือนดาวอังคาร แต่ว่าดาวอังคารเขาไปอยู่ภพมรณะ ดังนั้นนะคะ แม่หมอถึงบอกว่าให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ ระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองด้วยนะคะ และก็คือมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ แล้วก็ดาวราหูนะ ดาวราหูเนี่ยเป็นดาวในภพ สหัชชะเพื่อนฝูงของคุณไงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เรือนดาวอังคาร แต่ตอนนี้ดาวอังคารเขาจรไปอยู่ที่ภพมรณะ ดังนั้นเรื่องของเพื่อนฝูงแม่หมอถึงบอกว่าถ้าใครลงทุนนะคะ ร่วมหุ้นกับเพื่อนถ้าเป็นคนไกลได้อยู่ แต่ถ้าเป็นคนใกล้ๆต้องระวังเรื่องของความบาดหมางใจกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนเกษตร ดาวอังคารนั้นนะคะ เรียกว่า ย้ายไปอยู่ภพมรณะ ต้องระมัดระวังในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ตามหน้าไพ่ของคุณแล้วก็ยังมีปัญหาอุปสรรคนะ แล้วก็ Major Arcana The Death ขึ้นมาในตำแหน่งนี้ด้วยที่4นะคะ ทุกคนนะคะ ระวังสุขภาพของคุณแม่คุณพ่อเลยนะคะ แล้วก็ แต่ว่าคนธนูเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้มรดกนะ แต่มันจะเหมือนทุกขลาภนะ อาจจะแบบมีเรื่องมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องของการสูญเสียเข้ามาแล้วถึงจะได้อะอันนี้ให้ระวังนะ เพราะว่าดาว ดาวอังคารไปอยู่ภพมรณะทุกคนต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็มีไพ่ Judgment ขึ้นมานะคะไพ่ Judgment ขึ้นมาเป็นไพ่ประกบหน้าของคุณนะคะ ไพ่ Judgment นี่ก็สื่อในเรื่องของ คุณอาจจะได้ เจอเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะคะอย่างเช่นเรื่องราวบางอย่างนะคะที่ เรายังไม่เคลียร์ก็อาจจะได้เคลียร์ในช่วงนี้นะคะรวมทั้ง Judgment เกี่ยวกับเรื่องของมรดกด้วยนะ ก็มีโอกาสได้สูงนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะไพ่ขึ้นมาแบบ เหมือนทุกขลาภนะทุกคนต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะปัญหาอุปสรรคจะเป็นไพ่สี่เหรียญนะทุกคนนะคะ ก็เรื่องของการเงินดูแลดีๆนิดนึงนะคะ อาจจะไปเสียเงินให้กับเรื่องของ ความเจ็บป่วยของคนภายในบ้านนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูต้องระวังนะคะถ้าไม่ใช่เรื่องของความเจ็บป่วยของคนในบ้านก็จะเป็นเรื่องของซ่อมบ้านซ่อมรถนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะแต่เรื่องคดีความแม่หมอว่ามันจบ จะดีในเรื่องของคดีความเพราะว่าดาววินาศเข้าภพมรณะเรียบร้อยนะคะใครที่มีคดีความนะคะยืดเยื้อยาวนานมาจะจบในช่วงนี้ก็ได้สำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ วินาศเข้าภพมรณะเรื่องคุกเรื่องตารางก็ จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่จะมีเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านเรื่องของการได้ซ่อมบ้านซ่อมรถ นะคะมีการผุพังเสียหายของบ้านรถที่ดินของคุณก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังดูแลเรื่องของการเงินดีๆแต่ว่ามันจะเป็นทุกขลาภ เสียไปแล้วก็จะได้มานะสำหรับคนลัคนาธนูจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ การงานนี่มีโอกาสที่คุณจะ เรียกว่าจะ มีโอกาสที่จะแบบ หลายคนนะ มีโอกาสที่จะลาออกจากงานแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นอาจจะไปดำเนินธุรกิจส่วนตัวนะคะสืบทอดกิจการของคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่า ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาดีๆนะคะ เรื่องของเอกสารสัญญาถ้าใครที่ยังไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะทุกคน ก็อาจจะมีเรื่องติดขัดบ้างในช่วงนี้เพราะดาวพุธยังมนอยู่นะคะยังมนอยู่ก็ รอก่อนนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวดาวพุธย้ายนะคะ ประมาณเดือนต้นเดือนมิถุนายนดาวพุธย้ายนะคะแต่ของคุณก็ยังมีอุปสรรคปัญหาอยู่นะพุธก็ย้ายไปภพอริอีกนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะระวังเรื่องของคู่ครองคนรักเหมือนกันเดือนมิถุนายนเนี่ยระวังทะเลาะกับแฟน ระวังทะเลาะกับแฟนเรื่องของการงานก็จะมีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ขอให้อดทนก่อนนะสำหรับคนธนูในช่วงนี้นะคะขอให้อดทนก่อนเพราะว่าเป็นช่วงอุปสรรคปัญหานะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆก็จะคลี่คลายแต่ว่า ดาวอังคารจะอยู่ในราศีกรกฎหลายเดือนอยู่นะทุกคน นะคะดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อยู่ประมาณ ประมาณจนถึงเดือนสิงหาเลยมั้งนะคะ อยู่ราศีกรกฎจนถึงเดือนสิงหาเลยอ่ะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรื่องบ้านรถที่ดินสุขภาพคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เรื่องของการงานเนี่ยถ้าใครที่แบบทำงานประจำมีโอกาสที่มีการเปลี่ยนแปลงสูงนะคะ มันมีไพ่เดอะเดทในตำแหน่งการงานของคุณไงนะคะ เปลี่ยนแปลงลักษณะไหนถ้าไม่ลาออกจากงานก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบของการทำงานใหม่นะคะ ไม่งั้นก็จะต้องได้ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลต่างประเทศนะสำหรับคนลัคนาธนูจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนั้นทุกคนไพ่บอกแบบนั้นบางทีอ่ะคนธนูอ่ะอาจจะทำงานมานานแล้วบริษัทส่งตัวไปดูงานสัก 3-4 เดือนก็ได้นะดูลักษณะไพ่เป็นแบบนั้นเลยนะคะ นะคะเป็นไปได้เหมือนกันสำหรับคนธนูนะคะ แต่ก็ระวังความติดขัดความเหลนล่าช้าอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยก็วางแผนดีๆนะในช่วงนี้สำหรับคนธนูนะคะ ในส่วนเรื่องของ คนที่ทำมาค้าขายนะคะคนลัคนาธนูในช่วงนี้ก็บริหารจัดการดีๆโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ บริหารจัดการดีๆถ้าติดต่อประสานงานหรือว่าค้าขายเนี่ยเน้นเป็นคนทางไกลนะออนไลน์ทางไกลหรือว่าออนไลน์ก็จะดีหรือว่าดีลกับ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานโรงพยาบาลนะคะคนที่มีอาชีพงานพยาบาล คนที่เกี่ยวข้องกับทำงานเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยของคนงานประกันชีวิตก็ได้นะคะ ก็จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะสำหรับคนธนูนะคะ ในส่วนอื่นๆนะคะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์สถานะคนโสดเป็นยังไงบ้างสถานะคนโสดช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่คนเก่าๆจะ return กลับมานะ แต่ก็ดูดีๆนะคะ คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่คนเก่าๆจะ return กลับมาแต่คุณไม่ค่อย มีความมั่นใจเท่าไหร่ถ้าเป็นตัวคุณแล้วแบบเสถียรภาพอะไรบางอย่างในความรู้สึกของคุณอ่ะมันรู้สึกว่ามันยังไม่มั่นคงนะคะ แต่ว่ามันจะมีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับมานะไพ่มันขึ้น The Death มัน มีขึ้นไพ่Judgment ขึ้นด้วยแล้วก็ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่5เหรียญนะคะ ก็ดูดีๆแล้วกันสำหรับคนลัคนาธนูนะคะเพราะว่าตอนนี้ดาวปัตตานีของเราอยู่ที่เรือนดาวอังคารแล้วดาวอังคารไปอยู่ภพมรณะก็ยังมีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับมานะคะ แต่พิจารณาดีๆนะคะแต่ถ้าว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะเจอคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลต่างชาติต่างภาษาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้เหมือนกันสำหรับคนธนูในช่วงนี้นะคะคนโสดจะเป็นสไตล์นั้นเลยนะคะ ส่วน คนที่มีคู่มีแฟนแล้วระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองนะจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ในช่วงนี้นะคะหรือมีเรื่องต้องห่างไกลกันสักระยะหนึ่งนะคะดังนั้นแล้วนะคะคนมีคู่ต้องระวังสุขภาพของคนรักคู่ครองหนึ่งแหละนะคะสองก็คือคุณต้องระวังการทะเลาะขัดแย้งกับคนรักคู่ครองเพราะเดี๋ยวดาวปัตตนิของคุณจะย้ายเข้าสู่ภพ อรินะคะทุกคนนะคะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภพอรินะคะดังนั้นก็ต้องระวังว่าจะทะเลาะกันหรือคนรักไม่เจ็บป่วยไม่สบายในช่วงนี้สำหรับคนมีคู่นะคะหรือว่ามีเรื่องให้ห่างไกลกันสักระยะหนึ่งแต่ถ้า เป็นคนโสดแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนรักคู่ครองที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย จะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะที่คุณจะเจอนะคะเพราะว่าตำแหน่งคนรักเป็นไพ่เดอะเดทนะคะไม่งั้นก็เป็นคนเก่าๆที่จะวนเวียนกลับมาเจอกันในช่วงนี้นะคะรวมทั้งดาวศุกร์ที่จรในช่วงนี้สิ้นเดือนพฤษภาคมอ่ะเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ในภพมรณะด้วยนะคะ ดังนั้นก็เรียกว่าศุกร์ในภพมรณะเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อ่ะทุกคนก็ต้องดูดาวศุกร์ของคุณอ่ะว่า เป็นดาวในภพอะไรนะคะ ถ้าเป็นดาวในภพที่เสียเข้าภพมรณะมันก็จะกลายเป็นดีไปดาวศุกร์เป็นภพอริอริเข้ามรณะปัญหาอุปสรรคต่างๆมันก็จะจบสิ้นค่ะนะคะเรียกว่าจะเคลียร์กันได้นะคะจะเคลียร์กันได้ช่วงปลายเดือนสำหรับคนมีคู่มีแฟนอะไรประมาณเนี้ยนะคะที่ทะเลาะกันอยู่นะคะ ก็จะเคลียร์กันได้ไปปลายเดือนพฤษภาคมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ถือว่าโอเคไปแต่ว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวในภพลาภะของคุณนะลาภะคุณย้ายไปอยู่ที่ภพมรณะนะ ช่วงปลายเดือนนะคะดาวลาภะไปอยู่ภพมรณะดังนั้นเรื่องของการหาโชคลาภต้องหาจากคนที่ อยู่ไกลๆ เรื่องสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะสามารถทำได้นะคะโลกออนไลน์แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับ มรดกตกทอดสูงสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะแต่ว่ามันจะเป็น ลักษณะ ทุกขลาภนะทุกคนนะดังนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะมีโชคแต่ว่ามันเหมือนกับต้องแบบสูญเสียอะไรบางอย่างอะไรประมาณเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะคะ คือไม่ได้หมายความว่าจะมีการล้มหายตายจากของ คนที่รู้จักนะบางทีมันอาจจะเหมือนกับแบบ เราต้องจากที่หนึ่งไปเพื่อทำสิ่งใหม่ๆอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับไพ่ The Death นะคะไม่ได้แปลว่าจะต้องสูญเสียบุคคลคนใดคนหนึ่งไปเท่านั้นนะคะมันตีความหมายได้กว้างๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี้ยแม่หมอให้คุณระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะ เรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะระวังถูกทรยศหักหลังได้ถูกแทงข้างหลังได้นะคะเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงได้นะคะดังนั้นรัดกุมดีๆนะคะช่วงนี้ใครลงทุนร่วมหุ้นกับใครช่วงนี้ดูดีๆเรื่องเอกสารสัญญานะคะ เพราะว่าดาวคุณยังไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่นะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ แต่โชคดีว่าดาวประจำตัวนะคะ ยังอยู่ในมาตรฐานดาวที่เข้มแข็งอยู่นะคะแล้วก็ ช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนเกษตรเขายังเดินไปอยู่ในภพที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะมันอาจจะมีปัญหาติดขัดได้ในช่วงนี้นะคะแต่ว่ามันจะดีสำหรับคนที่ดีลงานกับคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลทำงานออนไลน์สื่อต่างๆโลกโซเชียลรวมทั้ง คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความเจ็บความป่วยของคนหมอแพทย์พยาบาลนะคะ หรือว่างานประกันชีวิตประกันภัยอะไรประมาณนี้ยังพอไปได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้แล้วมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคได้ดังนั้นต้องระวังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรื่องของความรักก็แม่หมอก็ทำนายไปแล้วนะคะ มันเป็นช่วงที่คนเก่าๆจะกลับมาด้วยนะ คนธนูนะคะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณกลับไปคบ ให้คุณพิจารณาเอาเองนะ เรื่องของคนเก่าๆนะคะ ไม่ขอออกความคิดเห็นนะคะ แต่มีโอกาสที่คุณจะเจอคนใหม่ๆนะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาธนูนะ ดาวประจำตัวเข้าภพปุตตะเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่เจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะ ดูช่วงที่ดาวปัตตนิเดินดีๆ ดาวศุกร์เดินดีๆก่อน ช่วงนี้ปัตตนิเดินไม่ดีนะทุกคน พฤษภามิถุนาเนี่ยปัตตนิกับดาวศุกร์ของคุณยังเดินไม่ดีนะคะ ยังอยู่ภพที่เสียอยู่ดังนั้นก็ต้อง ระมัดระวังนะคะ ความจริงดาวการงานของคุณแล้วก็ดาวปัตตนิของคุณอ่ะในเดือนพฤษภาคมเขาอยู่ที่ราศีเมษนะ แต่เผอิญว่าดาวเจ้าเรือนเกษตรก็คือดาวอังคารราศีเมษอ่ะเขาไปอยู่ภพมรณะ ดังนั้นมันจะทำให้นะคะ บรรดาดาวต่างๆที่อยู่ในเรือนดาวอังคารเนี่ยนะคะ อาจจะ drop ลงด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ยังไม่ได้ปลอดภัยไงเดือนพฤษภา พอเดือนมิถุนาเนี่ยดาวพุธย้ายนะคะ พุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็เป็นภพอริอีกไงสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เลยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะนะคะ ย้ายเข้าสู่ภพมรณะในช่วงปลายเดือนด้วยค่ะนะคะ ศุกร์ไปร่วมราศีกับดาวอังคารนะคะ ในภพมรณะนะคะ ก็แม่หมอว่า มันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ <laughs> ยังไม่ 100% อะทุกคนนะคะ เรียกว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ประคับประคองกันไปนะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ อาจจะเป็นช่วงเป็นจังหวะด้วยของดวงดาวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มันมีช่วงที่คุณอาจจะต้องทะเลาะกัน มีช่วงที่แฟนของคุณจะต้องเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะสำหรับคนธนูจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ ถ้าเป็นงานต่างประเทศ งานที่ติดต่อคนไกลๆนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับงานแพทย์พยาบาล หรือว่า ความเจ็บความป่วยของคนนะคะ เรื่องของประกันชีวิตเนี่ยโอเคอยู่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไพ่สรุปเป็นไพ่10เหรียญนะทุกคน มีโอกาสที่คุณจะได้มรดกสูงมาก ได้มรดกที่ดินทรัพย์สิน มรดกตกทอดจากทางครอบครัวนะคะ เสถียรภาพทางการเงินก็จะฟื้นกลับมาอีกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ทำคลิปมาช้าต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ